อ้าวมาแล้วมาแล้ว ตำนาน ขอคาฟูนะ จบจบเลย คลิปสั้นๆ คาฟู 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 สวัสดีวัยรุ่นตื่นสายกันทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะมาตามล่าตำนานที่มีชื่อว่าคาฟูนะ คือผมอยากได้นะครับ เพราะว่าผมขาดตำแหน่ง RB ซึ่ง RB เนี่ยผมใช้มารินี่อยู่ ใช้แทนไปก่อนนะ นี่ครับผมฟูตำนานสีทองนะ ขาดแค่คาฟูตัวเดียวนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ดูครับตำนานตั้งเยอะตั้งแยะครับ แต่ว่าไม่มีคาฟูนะ ขาดคาฟูแค่ตัวเดียวเอง นี่ครับทองอลามเยอะเลย แต่ว่าไม่มีคาฟูไปเราไปล่าคาฟูกัน เรามีเงินอยู่เกือบ2 ล้านนะครับ ตัวที่เราอยากได้มีตัวเดียวเลยก็คือคาฟู คนนี้ครับ คนอื่นก็ไม่ต้องนะ มีหมดแล้วอ้ออิเนียต้าครับยังไม่มี ไป เปิดเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรก็ข้ามไปเลย ยาวๆครับ นี่ไม่มีอะไรอีก อ๋อโกดิน ไปอีก บอลดำออกยากจัง โอ้โห ไม่มีบอลดำเลย เงียบกริบครับ อ้าวมาแล้วมาแล้ว ตำนาน ขอคาฟูนะ จบจบเลย คลิปสั้นๆ คาฟู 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 ใคร เฮ้ยอิเนต้า สวยครับผมยังไม่มี สวยสวย yes ได้อิเนต้าแล้ว เย้ <laughs> โอเค ถือว่าได้ตำนานตัวที่ยังไม่มีครับ ถือว่าผ่านอยู่ ไปต่อไป ไม่มีลายอ๋อได้บอลดำ เชสนี่ หมดไปแสนกว่านะเมื่อกี้ก็ได้แล้ว อุ้ยมาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คาฟูคาฟู คาฟู อู้ตำนานบอลทองอินซากี้ไหมเนี่ย ใคร กิลเบอร์โตซินวาเหรอ โอ้โหมีแล้วมีแล้ว ไปต่อ ไม่มีลาย เปิดเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้นะ ไม่มีอะไรอีก อย่าให้เงินหมดเลย คาฟูออกเถอะ ตำนานออกมา2ตัวแล้วนะครับ ในแฮร์รี่เคน ไม่มีอะไร อ๋อในมันโฮมเมล ไปต่อ น่านมาอีกแล้ว มาแล้ว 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 ขอคาฟูตัวเดียวพอ จบ จบคลิป จบ จบ คาฟู จบ คาฟู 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 ใช่ แน่นอน 100% เย้ เรียบร้อยครับ จบ อยู่ที่คาฟู <laughs> เย้ ได้แล้ว เสียไปประมาณเท่าไหร่ 400,000 ใช่ไหม 400,000 พอดีแหละ สุดยอด ดวงดีโคตร บอลดำแตกมา 5 นะครับ หมดไป 400,000 ถือว่าโคตรคุ้มเลย เขาว่ากันว่าแบ็คขวาตำนานเนี่ยต้องคาฟูเท่านั้นนะครับ มา อัพ อัพไป อัพไป เรียบร้อยครับ เต็มแล้ว ไปดูค่าพลังกัน ค่าพลังก็ไม่ได้โดดเด่นไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ อ๋อ เหมือนจะมีความอึดที่เด่นอยู่นะ เดี๋ยว นี่ครับ ตัน 99 คือเป็นนักเตะที่ค่าพลังดูครับ มีความสมดุลกัน สกิลก็มี 8 สกิลนะครับ ผมยังไม่เคยใช้เลยนะ อิเนียต้าเวอร์ชันนี้ครับ เดี๋ยวขอลองใช้ก่อน ว่าจะเทพไหม ผมไม่ค่อยมีทองเปิดไอคอนนะครับ เพราะผมไม่ได้เติมนะ อิเนียต้าเวอร์ชันนี้ตันที่ 96 นะครับ ถือว่าดีมากเลย 25 ปีนะครับ โอ้โห การส่งบอลสุดจัด 8 สกิลเหรอ 8 สกิลเท่านั้นเอง สไตล์ hole player นะครับ ตัวหาช่องนะ เอาเข้าทีมดีกว่า เบิร์กแคมป์ อันเดรส เนียต้า สวย ฟูลแล้วครับ สวยงาม ทองอลาม โอเค ภารกิจวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ